โอ้ยไปหาแนวหวานๆเย็นๆไม่กินนะนะสแมัเว้ย โอ้ยบุญมือขึ้นนี่ม่วนคักบุญบ้านโคก <laughs>
เจ้ามาจักทุ่มจักยามเจ้าฮู้อยู่บ่เมื่อคืนนี่
จักแล้ว
เจ้ามาสภาพใดเจ้ารู้บ่เมื่อคืนนี่
สภาพได้ล่ะ
โอ้ย อีมี่ตัวขับรถมาส่งหั่น
บ่ โอ้มันคือเก่งนะวะ
ดีตัวมันพามาฮอดบ้านทั้งพ่อทั้งลูกหั่นข้อยสิบอกให้คันเจ้ามักไปมักเมาปานนี้หั่น
บ่
ต่อไปหั่นคันเจ้ากินเหล้าขวดหนึ่งเจ้าจะต้องเฮ็ดการบ้านให้ข้อยเทื่อหนึ่งคือกัน
อืมนะ มันกินเราคนหนึ่งก็ต้องเฮ็ดการบ้านเธอหนึ่ง
เออ กินสองขวดก็ต้องเฮ็ดการบ้านสองเทื่อสามขวดก็ต้องสามเทื่อสี่ขวดก็ต้องสี่เทื่อ
เอาเอา
คันแม่นเจ้าไปกินเบิดมื้อเบิดเว็นหั่นเจ้าก็ต้องเฮ็ดการบ้านให้ข้อยเบิดมื้อเบิดเว็นคือกัน
แม่มึง